สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมชมกับโครงการบ้านแสนรักนะคะทำเลรามอินทรามีนบุรีค่ะ บ้านเดี่ยวค่ะทำเลคุณภาพในราคาทาวน์โฮมเริ่มต้นเพียง สามจุดเก้าแปด ล้านนะคะ เพียง สอง กิโลเมตร ถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มแยกร่มเกล้าค่ะ และ สาม กิโลเมตร ถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีมีนบุรีนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนค่ะชอบซื้อของทำกับข้าวกินเอง ก็เพียง สี่ กิโลถึงตลาดมีนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาเยี่ยมชมในบ้านนะคะ ว่าจะได้อะไรกันบ้าง โปรโมชั่นนะคะ ถ้าจองวันนี้ก็จะได้ประตูรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติมาให้กับตัวบ้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะได้ไฟโซลาร์เซลล์หน้าบ้านนะคะ ส่องสว่างในยามกลางคืนค่ะทำให้บ้านเราสว่างไสวค่ะ แล้วก็ฟรีสนามหญ้าจัดสวนแต่งสวนนะคะ ตามมาตรฐานโครงการค่ะ อันนี้เจ้าของเขาก็แต่งเองเลย น่ารักมากเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพามาเยี่ยมชมในตัวบ้านนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าน บ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ เชิญเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ เข้ามาเราจะเจอกับโซนนั่งเล่นก่อนนะคะ ที่โครงการค่ะ มีมาให้เราเลยทั้งม่านบางและบ้านหนาค่ะ มีโซฟาค่ะ โต๊ะวางทีวี โคมไฟ พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่เลย บ้านหลังนี้ติดม่านให้ทั้งหลังนะคะ เข้ามาก็จะสิ่งที่จะได้มากับตัวบ้านอีกจะได้ชุดเคาน์เตอร์ built-in ค่ะ ชุดครัว ได้เตาแก๊สค่ะ hood ดูดควันค่ะ มากับตัวบ้านพร้อมเลย มีหน้าต่างประตูสามารถช่วยเปิดระบายควันกลิ่นทำอาหารออกด้านนอกได้ด้วย ด้านหลังก็จะมีสวนให้นะคะ กว้างขวาง มาพร้อมกับถังสำรองน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ปั๊มน้ำค่ะส่วนชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำมาให้ค่ะสำหรับแขกหรือเจ้าของบ้านจะใช้เองก็ได้ เพราะว่าเรามี shower ให้ค่ะ สุขภัณฑ์ให้ครบเลย sink โถสุขภัณฑ์อันนี้อาบน้ำชั้นล่างได้ค่ะ กว้างขวางมากเลยค่ะ ไม่อึดอัดเลย เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูชั้นบนกันนะคะตัวบ้านนะคะก็จะแต่งเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ มินิมอลมินิใจตามมาดูกันเลย ตัวบันไดก็จะมีกิมมิคเก๋ๆนะคะ มีเลี้ยววนขึ้นไป มีโถง chandelier สูงค่ะ อันนี้ ตัวบ้านนะคะติดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ตามในคลิปวิดีโอที่เห็นเลย ขึ้นมาจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ ก็จะมีห้องนอน สอง ห้องนอน แล้วก็มี หนึ่ง ห้องน้ำสำหรับชั้นสองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูห้องนอนโซนด้านหน้าบ้านกันก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็น master โซนด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับเตียงค่ะ ชุดเครื่องนอนค่ะ โคมไฟ พร้อมตัวผ้าม่านค่ะ กว้างขวางมากเลยค่ะ สมกับเป็น master ได้ในชุดเซ็ตโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ พร้อมตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่เก็บเสื้อผ้าได้ทั้งสี่บานเลยค่ะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆที่ชอบแต่งตัวมีเสื้อผ้าเยอะ เดี๋ยวพาไปดูวิวหน้าโครงการนะคะ ค่ะนี่ก็จะร่มรื่นค่ะ เห็นพระอาทิตย์ตกด้วย มีความเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ ค่ะ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ กว้างขวางมากค่ะ แยกโซน โซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ค่ะ ที่สำคัญได้ rain shower เลยนะคะ อาบน้ำสระผมสะดวกเลย ส่วนห้องนอนโซนด้านหลังค่ะ ก็ไม่น้อยหน้ากับด้านหน้าเลย ไซส์ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ได้เตียง queen size เหมือนกัน ห้องกว้างขวางค่ะ พร้อมมากับชุดผ้าม่านและของแต่งห้องเหมือนกัน ค่ะ และโซนหลังบ้านนะคะ ก็จะได้วิวธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ สูดอากาศได้เต็มปอด ให้ลูกค้าได้พักผ่อนในวันหยุดอย่างสบายใจค่ะ ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าจองวันนี้นะคะ จะได้ของแถม แปด รายการที่พูดไปเลยไปเลยค่ะ มีไฟโซลาร์เซลล์ ประตูรั้วอัตโนมัตินะคะ ชุดครัว built-in เตาแก๊ส hood ดูดควันค่ะ ถังสำรองน้ำ ปั๊มน้ำ พร้อมฟรี จัดสวนแต่งสวนสนามหญ้าให้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจเยี่ยมชมโครงการ สามารถนัดหมายติดต่อที่เบอร์โทรที่เราทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้จากโครงการนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลค่ะ ที่มีความกว้างขวาง มีความเป็นส่วนตัวพร้อมใกล้ชิดธรรมชาติและยังเดินทางเข้าเมืองสะดวกค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ติดตาม Subscribe กดหัวใจช่องนี้ แล้วเราก็จะมีโครงการบ้านใหม่ๆออกมาอัปเดตโปรโมชั่นดีๆเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ